ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ในเรื่องเศษส่วน การบอกการอ่านและการเขียนเศษส่วน เศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง มีวงกลมอยู่หนึ่งรูป ครูแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ การแบ่ง นะคะ การแบ่ง ออกเนี่ยมันจะต้องแบ่งเท่าๆกันนะลูกนะ คะ เห็นไหมแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี1ส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็น1ใน2ของรูป นะคะ1ใน2เขียนแทนด้วยเนี่ยเขียนถ้าเขียนด้วยตัวเลขเนี่ยก็1นะคะ1นี้คือตัวเศษ ส่วน2นี่ก็คือตัวส่วนนะคะ เส้นขั้นเศษส่วนนะคะ เส้นเนี้ย คือเส้นขั้นเศษส่วน อ่านว่าเศษ1ส่วน2 1เห็นไหมเรียกว่าตัวเศษ2เรียกว่าตัวส่วน เส้นขั้นระหว่าง ตัวเศษและตัวส่วนเรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วน ต่อไปดู รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป นะคะ แบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกัน น้องดูนะ เศษส่วนนี้ต้องแบ่งเท่าๆกันนะคะ ระบายสี3ส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็น3ใน5ของรูป3ใน5ถ้าเขียนแทนด้วยตัวเลขก็เขียนได้ดังนี้ อ่านว่าเศษ3ส่วน5 3เรียกว่าตัวเศษ5เรียกว่าตัวส่วน เส้นขั้นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนเรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วน มาดูอีกรูปหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ และทีนี้ครูก็แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน แต่ละรูปเท่ากันนะคะ ทีนี้ครูจะระบายสี ระบายสี3ส่วน นะคะ ส่วนที่ระบายสีเป็น3ใน4ของรูป เขียนเป็นเศษส่วนได้ดังนี้ นะคะ3คือตัวเศษ เส้นขั้นเศษส่วน4คือตัวส่วน อ่านว่าเศษ3ส่วน4เป็นยังไงคะ พอที่จะเข้าใจมั่งไหมเอ่ย ขอจบคลิป การอ่านเศษส่วนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ